นายกเป็นคนมีวินัย ไป
เดี๋ยวด้านในได้เลยนะคะเราได้รับมหากรุณาธิคุณทั้งสี่พระองค์ท่านมาเปิดโรงแยกก๊าซธรรมชาติจังหวัดระยองแล้วก็สวนสมุนไพรแห่งนี้ค่ะ ปัจจุบันปตทได้ขยายอัตราการผลิตก๊าซส่งไปยังด้านไฟฟ้าปิโตรเคมี แล้วก็ธุรกิจด้านติดไฟได้เป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด เมื่อเราได้ก๊าซกันมาแล้วด้านนู้นจะเป็นกระบวนการแยกก๊าซกันค่ะ
ค่ะทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระบวนการแยกก๊าซธรรมชาตินะคะ บริษัทปตทค่ะได้ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติมาในใต้ทะเลนะคะในใต้ทะเลค่ะก็จะมีสารเจือปนหลากหลายชนิดค่ะเขาก็จะมาเก็บไปที่หน่วยควบคุมการกลั่นตัว เพื่อที่จะแยกระหว่างก๊าซธรรมชาติและก๊าซธรรมชาติเหลวออกจากกันนะคะก๊าซธรรมชาติเหลวก็จะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการผลิตแปรรูปของเขาค่ะ แต่ก๊าซธรรมชาตินะคะ เราจะเข้าสู่กระบวนการแยกสารเจือปนค่ะ สารเจือปนด้านในจะมีทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ แล้วก็ส่วนมีเทนค่ะ เป็นประโยชน์ในการผลิตเป็นพลาสติก เพื่อที่จะมาทำเป็นขวดพลาสติก หลอดยาสีฟัน ถุงพลาสติก แล้วก็สามารถทอเส้นใยเสื้อผ้าได้ค่ะโพรเพนค่ะ เป็นประโยชน์ในการผลิตเป็นพลาสติกโพรพิลีน เพื่อที่จะมาทำเป็นสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนำมาทำเป็นหม้อแบตเตอรี่ แล้วก็หม้อกาวค่ะ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ประโยชน์ของเขาคือเราใช้ในอุตสาหกรรมหล่อเหล็ก อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ใช้ทำน้ำยาดับเพลิงได้ แล้วก็ขวดเทียมเป๊ปซี่ โค้ก โซดา อาหารกระป๋องแช่แข็งนำมาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะคาร์บอนไดออกไซด์ของเราค่ะ มาอยู่ในที่สถานะที่-79 องศา ผ่านกระบวนการบีบอัดต่างๆ ให้ได้รูปลักษณะเล็กๆ คล้ายกับเกล็ดหิมะนะคะ และเราจึงถึงจะนำไปทำเป็นขวดเทียมได้นะคะดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ โรงแยกก๊าซของเราค่ะอยู่คู่กับชุมชน แต่ชุมชนมาก่อนโรงแยกก๊าซค่ะโรงแยกก๊าซของเราจึงใส่ใจในเรื่องของน้ำอากาศและค่ะของเสียค่ะ เพื่อไม่ให้มีมลพิษกระทบต่อชุมชนได้นะคะ ถ้ามีมลพิษกระทบต่อชุมชนนะคะทางโรงงานของเราก็จะมีผลกระทบนะคะ ในการในเรื่องของกระบวนการแยกก๊าซต่างๆ
ตำราที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ มีตำรับยาถึง 81 ตำรับยาค่ะ สำหรับใช้ปรุงถวายพระมหากษัตริย์ค่ะ ส่วนเล่มที่2นะคะ เป็นตำราเวชศาสตร์ฉบับหลวงรัชกาลที่ 5 เล่มที่1นะคะ มีทั้งหมด 713 ตำรับยาค่ะ สามารถเลือกถ่ายรูปได้นะคะ ก็มีสมุนไพรมากมาย สมุนไพรดังนี้นะคะ ที่อบแห้งถูกนำมาปรุงยานะคะ โดยมี4วิธีมีถึง7วิธีค่ะ ก็คือสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งหมอพื้นบ้านนิยมนะคะ ใช้ตัวสมุนไพรนะคะมาบดกับหินลับมีดแล้วจุ่มไว้อยู่ในภาชนะน้ำนะคะ ส่วนยาโพกนะคะจะใช้สมุนไพรสดนะคะทำให้พอแหลกนะคะประคบบริเวณที่เป็นแผลหรือว่าปวดบวมได้ค่ะ
ช่วงคุณหมออีฟค่ะหรือนายโชคชัยชูช่วงนะคะ อยู่ใน 38 ชุมชนที่ปตทดูแลด้วยนะคะ หมออีฟได้รับการถ่ายทอดความรู้เรื่องการปรุงยาสมุนไพรมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะคะ มายังรุ่นคุณพ่อนอกจากนั้นค่ะ หมออีฟยังได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะจนจบการศึกษาสาขาเวชกรรมจากสถาบันการแพทย์แผนไทยตัวลวกได้นะคะถัดมาคือเตยหอมค่ะช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจนั่นเองนะคะขับปัสสาวะได้อีกด้วยนะคะ ทางด้านนี้ค่ะเราได้จำลองสมุน
ไปนั่งรถเล่นครับ ธรรมชาติ นะครับช่างเบิร์ดสุดยอดเลยมือวิดีโอ
นอกจากนี้นะคะ พระองค์ท่านทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทยได้รู้จักตระหนักถึงความสำคัญของสมุนไพรไทย เราจึงนำมาปลูกไว้เป็นสัญลักษณ์ประจำสวนสมุนไพรแห่งนี้ค่ะ ต่อเนื่องด้านซ้ายที่กำลังออกดอกสีเหลืองนี้จะเป็นต้นกระดังงาสงขลานะคะ หรือกระดังงางอ ถัดมาจะเป็นต้นจำปีสิรินธรค่ะ จะใช้ดอกบำรุงหัวใจ ส่วนด้านในนั้นจะเป็นต้นรวงผึ้งค่ะ เป็นไม้มงคลประจำในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรา ด้านในนั้นจะเป็นต้นมะคำดีควายเปลือกต้นใช้ต้มดื่มเป็นยาแก้ไข้ ที่กำลังออกดอกอยู่ตรงนี้จะเป็นต้นกระเจียวค่ะ ในนี้จะมี2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ จะมีสายพันธุ์มณีสยามกับสายพันธุ์บัวชั้นค่ะ